หมาน้อยครับ น้องหมากำลังนอน ถ้าลืมตาแล้วผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับ สัตว์เลี้ยงตอนน้อยๆ นี่เป็นตาฮักตาแพงครับ แรกๆ นี่ผมไปเอามาแม่มันนี่ แม่น้องหมานี่ ผมไปซื้อรถครับ เขาบอกซื้อรถมาตัด เพราะว่าลูกมันหลาย เขาเลี้ยงบ่ไหว เขาก็เลยยกให้ผมเบิดเลยครับ ผมก็เลยเอามาเลี้ยงมาแบ่งกัน แบ่งให้ผู้เขาอยากเลี้ยงผู้ละโตครับ สองโต ผมมาสองโตครับ หายตัวหนึ่ง ผมก็เอามาเลี้ยงเท่าทุกมื้อนี่ครับ จนมันมีลูกครับ นี่ เป็นหมาบ้านๆ ครับ บ่แม่นหมาพันธุ์หมาดีๆ หรอกครับ หมาพื้นบ้านนะครับ ตามภาษาคนอีสานเฮาเลี้ยงครับ ผมเลี้ยงหมาบ้านๆ ครับ นี่ตวนมัน นี่ผมจะขยับให้มันวิ่งไปวิ่งมาครับ มันนอน ผมจะมาปลุกมันครับ ตื่น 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 ตื่น